สวัสดีในวันทำงานวันแรกของสัปดาห์อย่างนี้ หลังหยุดยาวต่อเนื่องในช่วงวันแม่แห่งชาติ ซึ่งคุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็คงจะได้ไปกราบใช้เวลาอยู่กับคุณแม่และครอบครัวอย่างอบอุ่นกันมาแล้วนะครับ ส่วนรายการของเราวันนี้ก็ขอเปิดด้วยบรรยากาศการประดับไฟสวยๆในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแม่ของแผ่นดินที่บริเวณถนนราชดำเนินมาฝากคุณผู้ชม เช่นเดียวกับข่าวแรกของเราวันนี้ ที่ขอนำภาพแห่งความจงรักภักดีในพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลแด่แม่หลวงของแผ่นดินที่ท้องสนามหลวงเมื่อคืนนี้ และงานเฉลิมพระเกียรติงานใหญ่ที่สวนอัมพรและลานพระราชวังดุสิตมาฝากคุณผู้ชมที่พลาดไม่ได้ไปร่วมงานครับ
ถึงเมื่อค่ำวานนี้ที่ท้องสนามหลวงและหลาย ๆ พื้นที่จะมีฝนตกลงมาอย่างหนัก แต่ก็ไม่สามารถขัดขวางพลังแห่งความจงรักภักดีของคนไทยได้พสกนิกรคนไทยทั่วประเทศยังคงพร้อมใจกันใส่เสื้อสีฟ้า ร่วมกันจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษาพร้อมกับพิธีส่วนกลางที่ท้องสนามหลวงซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เป็นประธาน
ความกรุณายกเทียนขึ้นครับ กรุณายกเทียนขึ้นครับ กรุณายกเทียนขึ้นครับ
พร้อมการจุดพลุและดอกไม้ไฟเฉลิมพระเกียรติอย่างยิ่งใหญ่และสวยงาม โดยก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงเมื่อวานนี้ก็มีการจัดงานเฉลิมพระเกียรติอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งที่สวนอัมพรและลานพระราชวังดุสิตสำหรับที่สวนอัมพรนั้นใช้ชื่องานว่าหัตถศิลป์แม่เนรมิตเมือง มีการจัดกิจกรรมและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติแม่หลวงของแผ่นดินถึง สิบสองจุดสิบสอง กิจกรรม ตามเลขมงคลวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน อย่างเช่นเนรมิตสถิตฟ้าสักการะ ถวายเครื่องสักการะและให้ประชาชนลงนามถวายพระพร พร้อมร่วมร้อยดวงใจด้วยการนำป้ายดอกมะลิสีทองไปประดับบนต้นไม้แห่งความจงรักภักดี นิทรรศการสวนน้ำจำหลักแผ่นดินของแม่กับการจำลองวิถีชีวิตและอาชีพหลักของคนไทยทั้งสี่ภาค ไว้โดยรอบสระน้ำกลางสวนอัมพร ศาลาทรงงานด้วยรักที่จำลองส่วนหนึ่งของศาลาทรงงานขณะที่พระองค์ท่านเสด็จเยือนพื้นที่ต่างๆเพื่อดูแลแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของประชาชน อันก่อให้เกิดอาชีพและความสุขอย่างยั่งยืนที่รายล้อมด้วยบ้านของชาวเขาเผ่าต่างๆอบอ้อมศิลปาชีพเกริกค่าก็เป็นการนำเสนออีกหนึ่งการทรงงานของแม่แห่งแผ่นดิน ด้านการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย กลายเป็นแหล่งผลิตผลงานหัตถศิลป์อันเลอค่า และผลงานศิลปาชีพที่ยิ่งใหญ่ หรือเอื้อสายใยธนาคารอาหารชุมชนที่จะสร้างสวนจำลอง การแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืน ด้วยแนวคิดธนาคารอาหารชุมชนของพระองค์ท่านอิ่มเอมคุณค่าของดีบ้านฉัน นอกจากจะมีของดีของเด่นทั้งอุปโภคและบริโภคจำหน่ายแล้ว ก็ยังมีการแสดงพื้นบ้าน การแสดงที่ขึ้นชื่อของภาคต่างๆ เช่น ลิเกฮูลูที่สนุกสนานจากสามจังหวัดชายแดนใต้ การแสดงของภาคเหนือที่ให้อารมณ์ความสุนทรีไปอีกแบบ หรือการสาธิตศิลปะแทงหยวกกล้วยงานฝีมือที่ต้องอาศัยความชำนาญเป็นพิเศษจากจังหวัดเพชรบุรีที่ปัจจุบันหาชมค่อนข้างยากแล้วรวมถึงการแสดงทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของไทยบนเวทีภายในสวนอัมพรอย่างโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพที่เกิดจากพระราชประสงค์และพระราชเสาวนีที่ต้องการอนุรักษ์สืบสานศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยแขนงนี้เอาไว้ และการแสดงหุ่นละครเล็กจากนาฏยศาลาหุ่นละครเล็กโจหลุยที่นำการแสดงหุ่นของไทยไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกมาแล้ว ส่วนที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้ก็ต้องการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมแผ่นดินของแม่ในระบบพาโนรามาชมได้โดยรอบที่สร้างเวทีไว้กลางสระน้ำของสวนอัมพรโดยนำเสนอเรื่องราวความประทับใจความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของแม่แห่งแผ่นดินที่ทรงงานหนักด้วยพลังแห่งความรักในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพลังแห่งความรักในความเป็นแม่ผู้ให้ที่คอยอบอุ้มประสบนิกรทั้งแผ่นดินผ่านการเล่าเรื่องของเหล่านางทิพย์แห่งแผ่นดินซึ่งก็มีคู่พระนางต่างช่องปอทฤษฎีและปุกลุกฝนทิพย์ไปร่วมแสดงด้วยค่ะ
ฉันเป็นห่วง
แต่พระองค์ ยังเสด็จไปแดนดินถิ่นไกล
และอีกมากมายเลยล่ะค่ะ ขณะที่บริเวณพระราชวังดุสิตก็มีการจัดฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติที่จัดสร้างขึ้นเพื่อวโรกาสมหามงคลนี้ถึงสี่เรื่องซึ่งถ่ายทอดถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยอันเกิดจากน้ำพระทัยที่ทรงรักทรงห่วงใยคนไทยทั่วประเทศทั้งสี่ภาคประกอบด้วยการแสดงจินตลีลาสวยๆได้แก่ทศวรรษแรกของการทรงงานบอกเล่าถึงการเสด็จเยี่ยมราษฎรในระยะแรกๆที่หมู่บ้านเขาเต่าและหมู่บ้านห้วยมงคลในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นำมาซึ่งโครงการต่างๆเพื่อประโยชน์สุขของราษฎร
โครงการพระราชดำริด้านการพัฒนาชนบทเขา เป็นเรื่องราวที่กลายมาเป็นตำนานของชาวห้วยมงคล
ชัยชนะบนผืนแผ่นดินอีสานกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพ่อหลวงและการฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่นการทอผ้าไหมมัดหมี่ของแม่หลวงที่ช่วยทำให้ชาวอีสานกินดีอยู่ดีขึ้น
ภาคอีสาน แปรพระราชฐาน มาประทับณพระตำหนักภูผาราชนิเวศ ยังได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมชาวบ้านด้วยพระองค์เองอยู่เสมอ
มีอาชีพที่ยั่งยืนพึ่งพาตนเองได้ค่ะ ด้วยรักที่เกี่ยวกับพระราชเสาวนีพระราชดำริเรื่องการอนุรักษ์ป่าไม้และธรรมชาติอันเป็นแหล่งน้ำแหล่งทรัพยากรการอยู่ร่วมกันของคนกับป่า
สองเรืองปากเป็นชาวบ้านดงน้อยตำบลดงมะไฟ เมื่อมองทางไปดูสายน้ำชาวบ้านหมู่บ้านเขาเต่า
และเสียงจากแดนใต้กับโครงการต่างๆที่แม่หลวงทรงพระราชทานให้อันนำมาซึ่งอาชีพและชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
มีเพียงอาชีพประมงอย่างเดียวต้องเดือดร้อนเพราะขาดรายได้
นอกจากนั้นยังมีการแสดงการร้องเพลงจากศิลปินมากมาย
ยังอยู่กับงานที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดินในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษานะครับแต่งานนี้เป็นในรูปแบบของคอนเสิร์ตเพลงที่ถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์โดยตรงเป็นครั้งแรกของประเทศไทยอย่างคอนเสิร์ตพุทธวจนะเพื่อแม่ครับ
เปิดคอนเสิร์ตด้วยเพลงไพเราะแถมเปี่ยมไปด้วยความหมายทางธรรมดีๆ อย่างสรรเสริญพระพุทธเจ้าจาก หก ศิลปินหลายรุ่นหลากแนว เพื่อเป็นการน้อมสักการะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตตามรอยบาทศาสดาพุทธวจนะเพื่อแม่ที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา ซึ่งก็มีศิลปินนักร้องเสียงดีชื่อดังไปร่วมถ่ายทอดพุทธวจนะคำสอนจากพระพุทธองค์ผ่านเสียงเพลงให้ได้ฟังกันมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแต่งเพลงอารมณ์ดีเจ้าของฉายาเจสันมารัสเมืองไทย สิงโตนำโชคในเพลงเมรยสติ อินมูโดกันกับเพลงขอให้ถึงธรรม นอกจากนั้นก็ยังจะมีบทเพลงเกี่ยวกับแม่อย่างเช่นเพลงแม่จากร็อกเกอร์คนดังเสกโลโซ
คิดถึงแม่เกินมา น้ำตามันก็ไหล
เซปิงทายาทคนสวยเจ้าของประธานกองทุนเผยแพร่พุทธวจนะหัวเรือใหญ่ในการจัดคอนเสิร์ตดีๆนี้ประจวบชัยสารกับเพลงคำว่าแม่แปลว่ารักเคล้าคลอไปกับเสียงใสๆของเด็กๆตัวแทนลูกๆถึงสามสิบคน แต่ที่เรียกน้ำตาและเป็นเซอร์ไพรส์ของคอนเสิร์ตนี้ก็ต้องห้าสาวเจ้าของมงกุฎจากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์นำโดยปาปรพัฒน์สอนดิดดำรงมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบสี่ ที่ไปร่วมพูดคุยถึงความรักความผูกพันที่มีต่อแม่ค่ะ
ด้วยความปลอดภัยแม่ก็ดีใจแล้ว
เผลอแป๊บเดียวเวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงในวันนี้ก็หมดลงอีกแล้วล่ะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับพรุ่งนี้ผมยังนำข่าวสารกิจกรรมดีๆที่หลากหลายและสร้างสรรค์มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยในเวลาดีๆอย่างนี้อย่าลืมกลับมาพบกันนะครับส่วนวันนี้คงต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ